สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ ถ้าเจอโอแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ โอมีรถมารีวิวนะคะ แล้วก็พร้อมชุดแต่งที่เท่สุดๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่โอนำมารีวิวนะคะ จะเป็นตัว Wildtrak ค่ะ แต่ว่าเป็นตัว สี่คูณสอง นั่นเอง สิบ speed ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ นอกจากว่าตัวขับ สี่ แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปขับ สอง ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งแต่งชุดแต่งอะไรบ้าง แล้วก็โอแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวโอพาชมเลยค่ะ แล้วก็มาอีกแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะที่ยอดฮิตณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือชุดหน้า Wild นั่นเองค่ะ เป็นตัวสเกิร์ตนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยแล้วโอก็แต่งกับตัว Wildtrak นั่นเองเข้ากันมาก ๆ เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำดุดุแบบนี้เลยนะคะดำด้านค่ะ ซึ่งเข้ากับสีตัวรถมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้ก็แถมฟรีอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังนะคะ ตัวกระจังหน้าแบบนี้เป็นแบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี โอแถมให้นะคะ มีไฟสีส้มแล้วก็สีขาวแบบนี้ค่ะ ไฟสีขาวนะคะ ซึ่งจะ match มากเลยนะคะ กับตัวไฟหน้า Daylight ของเรานะคะ ก็คือไฟวิ่งกลางวันนั่นเองรูปตัว C นะคะ สีขาว สีสวยแล้วก็ matching กับตัวไฟ แอล อี ดี มาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าโอก็ครอบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ แล้วก็มีลูกเล่นนะคะ Ranger ใส่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งค่ะ Wildtrak ของเราขับ สอง นะคะ ตัว สิบ speed จะมาพร้อมกับกล้องนะคะ หน้าแบบนี้ค่ะ กล้องหน้าตัวนี้ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองที่จะไปแสดงผลบนหน้าจอของลูกค้านะคะอ่าตัวนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ นั่นก็คือนี่ ตัวชุดครอบกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของแข้งค่ะ อยากให้ลูกค้าเห็นนะคะ แข้งตัวนี้โอก็ทำสีพ่นสีให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบดำดุๆโอก็พ่นสีดำให้ลูกค้าไปด้วยเดิมทีจะเป็นแข้งสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ Wild เขาก็จะมีโลโก้ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ยี่ห้อของเขานั่นเอง หลบเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการครอบบางเลยนะคะ ตัวนี้ชุดครอบของโอก็จะอยู่ครึ่งหน้ารถนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังอยู่นะคะเว้าเซ็นเซอร์ ชุดงานของโอสวยงามมากๆเลยนะคะ อยากให้ลูกค้ามาดูใกล้ๆนะคะ ชิ้นงานตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกยาง ที่แนบสนิทกับตัวบอดี้รถไปเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะของชุด Wild นะคะ นั่นก็คือซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ สีดำด้านสวยมากๆนะคะ เดินขอบยางแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีซิลิโคนนะคะ เดินขอบยาง แล้วก็ยึดน็อตให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายค่ะ ซึ่งแข็งแรงแน่นอนนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของตัว Y ตรงนี้ด้วยนะคะสำนัก Y นั่นเอง เซตนี้นะคะ เห็นสูงๆแบบนี้นะคะ โอจัดให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ นั่นก็คือเซตชุดยกค่ะ สอง นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟลึกลบ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ นี่เลย สวยงามแบบนี้นะคะ โอมีลายแม็กให้เลือกนะคะ ในส่วนของยางเดิมทีนะคะ ถ้าตามโปรโอโอจะแถมเป็นยาง เอ็ม ที นั่นเอง แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ อยากเปลี่ยนยางก็แจ้งได้นะคะ อย่างลูกค้าคันนี้ก็เพิ่มนะคะ เพิ่มยางเป็นโอตานินั่นเองนะคะ โอตานิ เอ ที ค่ะ ซึ่งดอกยางใหญ่มากๆ สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นยาง เอ ที นะคะ รุ่นนี้นะคะ หน้ายางเท่ากับตัว เอ็ม ที ที่โอแถมเลยค่ะ ตัวนี้จะหน้ายางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ เอ ที ดีอย่างค่ะ เวลาวิ่งในถนนเรียบก็นิ่มนวลค่ะ เสียงไม่ค่อยดังมากนะคะ แล้วก็ก็ยกให้ด้วยนะคะ สอง นิ้ว โช้คเดิมปีกนกเดิมของลูกค้าค่ะ ตัวนี้เราก็ปาดซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็เลี้ยวได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ ไม่มีติดนะคะ ตัวนี้จัดให้แล้ว ในส่วนของชุดครอบด้านข้างนะคะ โอก็ครอบให้ครบทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จัดแจงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมให้เลย ในส่วนของกันสาดค่ะ แถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันสาดแท้ของศูนย์เรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จัดให้เลยนะคะ ด้านบนเห็นไหมคะว่าราวหลังคา ตัวนี้เป็นราวหลังคาตรงรุ่นนะคะของ Wildtrak เลยนะคะ Wildtrak เราจะมีราวหลังคามาพร้อมอยู่แล้ว แต่ที่พิเศษนิดนึงนะคะว่าสีราวหลังคาของโอเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอทำสีให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้โอก็มีการพ่นสีค่ะ จะทำสีใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ เป็นสีกาไฟนั่นเอง เป็นสีตรงรุ่นของ Wildtrak เรานะคะ รวมถึงด้านท้ายเห็นไหมคะ roll bar โอก็พ่นสีให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เดิมที roll bar ตรงนี้ค่ะ ชิ้นบนนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์โอก็จัดทำเป็นสีกาไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ match กันมากๆเลยนะคะ ทั้ง roll bar แล้วก็ราวหลังคา อันนี้จัดให้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ อย่างคันนี้ค่ะ ลูกค้าก็เลือกลายสติกเกอร์มานะคะ ให้ติดด้านข้างประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นชื่อลูกค้าเองด้วยอ่าอันนี้ก็พิเศษมากๆนะคะ โอแถมให้ได้หมดเลย มาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ โอก็แถมเป็นตัวครอบฝาท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เป็น F O R D นะคะ สีดำเงานั่นเองนะคะ เป็นฝาครอบเนาะ สปอยเลอร์ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ ฝาท้ายครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้โอก็ติดตั้งให้ไปพร้อมเลยนะคะ นี่ก็แถมให้เลยนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ โอก็แถมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายของตัวรุ่น Wildtrak ก็มี Easy Lead มาเรียบร้อยนะคะ เบามากๆเลย ของเดิมโอก็ส่งคืนลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือกระจังหน้า ของตัวสำนัก Wild นั่นเองนะคะเขาแถมกระจังหน้ามาด้วยนะคะแต่โอเปลี่ยนให้ใหม่นะคะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวชุดแต่งนะคะในคลิปนะคะโอก็ค่อนข้างที่จะรีวิวชุดแต่งให้ลูกค้าดูแบบครบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นชุดแต่งหน้า Wild ค่ะแล้วก็ใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะยก สอง นิ้วถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสนใจนะคะสามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะหน้า Wild เราจะมีใส่ได้ทั้งรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็รุ่น Wildtrak อันนี้คือใส่ตรงรุ่นเลยนะคะโอมีพร้อมเลยนะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะก็สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยเดี๋ยวโอทิ้งช่องทาง LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ